ไว้นะครับ หลังจากนั้นเราใช้เชือกที่อยู่ข้างล่างเนี่ย พันขึ้นมาที่หลังมือแล้วกำเข้าไปหนึ่งรอบแบบนี้ ลักษณะนี้นะครับ หลังจากนั้นเราหงายมือขึ้นแบบนี้ แล้วใช้ห่วงที่อยู่หลังมือเนี่ยสอดไปข้างล่าง เชือกหลักที่อยู่ข้างบน ก็จะได้ลักษณะนี้ เห็นไหมครับ แหงนแบบนี้ แล้วก็เอาเชือกห่วงที่อยู่หลังมือเนี่ยสอดไปข้างล่างเชือกที่อยู่ข้างบน ก็จะได้ลักษณะนี้ หลังจากนั้นเราก็ใช้ห่วงที่มือซ้ายเนี่ยสอดเข้าไปที่ห่วงมือขวา ลักษณะนี้ หลังจากนั้นจัดดึงเข้าที่เลยครับ ได้แล้วครับ ง่ายๆ อันนี้แบบช้าๆ มาดูแบบเร็วกันนะครับ แบบเร็ว ห่วงผีเสื้อกับเชือกในแนวดิ่ง